มืด ปื๊ด อืด ยืด หนืด จืด ชืด ตัว สระอือ สะกดด้วยดอเด็ก เวลาจะ แต่งคำ คำที่ ฉันทลักษณ์อะ ที่จะต้องมีสัมผัส ถ้าหากว่าต้องการให้สัมผัส ด้วยสระอือดอเด็กเนี่ย มันจะหา คำสัมผัสยาก มี แค่อย่างเงี้ย หรือ จะมีอีกก็ได้แต่ยังนึกไม่ออก เล่นได้แค่ ปื๊ด หนืด จืด ชืด อืด หืด หืด ชืด อืดอืด มันล้วนแต่ ไม่มี คำใดเลย ที่จะมีความหมายดี สระ มันก็ยากอยู่แล้วตัวสะกดก็ มันเขาเรียกว่าสะกดด้วย คำ ตายอ่ะ อูดดอเด็กดอเด็ก